แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์สำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยทุกท่าน เราก็จะมาพูดถึงการเรื่องการรับจดทะเบียนชาวไร่อ้อยเป็นครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองครับ ก็คือจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สาม ถึง ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น เวลาก็คือ แปดจุดสามศูนย์ ถึง สิบหกจุดสามศูนย์ น นั่นเองครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับการ เรื่องต่างๆนั้นก็ให้สอบถามเพิ่มเติมได้ที่สมาคมชาวไร่อ้อยในพื้นที่ของท่าน หรือสำนักงานเขตส่งเสริมใกล้บ้านของท่านนั่นเองครับสำหรับการจดทะเบียนชาวไร่อ้อยครั้งที่สองนั้น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นว่ามีหลักฐานอะไรบ้าง มีอะไรที่จะต้องเอาไปในครั้งนั้นก็คือหลักฐานประกอบการจดทะเบียนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่สองนั่นเองครับ ก็คือ หนึ่ง สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สอง ฉบับนะครับ สอง ก็คือสำเนาทะเบียนบ้านนั่นเองครับ ก็ สอง ฉบับเช่นเดียวกัน สาม ก็คือสำเนาเอกสารสิทธิ์ที่ดินก็คืออีกหนึ่งฉบับนั่นเองครับ และสุดท้ายก็คือเป็นรูปถ่ายหนึ่งนิ้วจำนวนสี่รูปด้วยกันนะครับ ก็ขอย้ำว่าจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สาม ถึง ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ อย่างไรพี่น้องก็เตรียมความพร้อมเตรียมเอกสารหลักฐานให้ครบนั่นเองครับ ท่านจะสามารถสอบถามเพิ่มเติมต่างๆนั้นได้ที่สมาคมชาวไร่อ้อยในพื้นที่ของท่านขอย้ำหรือสำนักงานเขตส่งเสริมใกล้บ้านท่านสามารถที่จะสอบถามตามนี้กันได้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังคืบหน้าจะมีอะไรเพิ่มเติมนั้นเดี๋ยวผมก็จะเอามารายงานให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับ สุดท้ายนี้เช่นเคยสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ